ขาด นี่ผูกเบ็ดอะไรเนี่ยแต่เจมรู้ ตอก จมถอนชึกโดน
ถอนโถ ไปขันนะคนมีให้คนมีเลย ต้องปังนะ
อุ้ย
คือไอ้มันใหญ่แล้วถอดแล้ว
ถอน แล้วก็ฟับโดน ถอน ฟับ
สี่โดน
ตามสูตรตอก จมถอนไม่เหลือขี้โดน
ถอนโถ เต็มสองคอนะครับวันนี้สองคอเลย
เฮ้ยไม่เอา พลาดพิงนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกหนึ่งคลิปนะครับ Mohok fishing Channel นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาตกปลา บุฟเฟ่ครับเป็นบ่อบุฟเฟ่ อยู่โซน อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบ่อนี้ก็ได้ข่าวมาก็น่าจะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับก็ มีปลาอย่างพวกปลานิลปลาตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลาสวายนะครับ ก็หลักๆวันนี้เราก็จะมาตก แนวชิงหลิวแล้วก็สปิวด้วยครับเผื่อผิดคิวนะครับเราก็เอาสปิวมารองรับด้วย ก็ค่าคันบ่อนเนี้ยอยู่ที่80 บาทนะครับปลาออกได้หมดนะครับ คันนี้อ๋อมีพวกเพื่อนๆนักตกปลาก็ได้กันค่อนข้างเยอะครับมีคนได้แบบ20-30 โลก็มีนะครับก็วันนี้เราก็มาดูว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศในการตกปลาของพวกเราดีกว่าครับ
เอาไปแล้วคิดบน
ปิดโบน
เดิน
อุถอน แล้วก็ฟับ แล้วก็ฟับโดน เพียนซิงวิ่งกว่าแน่นอนจริง
ระเบิด 27มี 2คันสำคัญเลยที่
โอเค
เมื่อกี้ดึงจมไปเลยคิดบนละไม่
ตัวเบ็ดยาโมโต้ ใช้งานดีจริง ตูดแบนยาโมโต้ ไม่ใช่ยาโมโต้ไป
โอ้ฟิตโบนไปลูกนี้เงียบเลย
มารุโตะ
เมื่อกี้ไม่จับไว้จับไว้นะทุนหายเลยโดน น่าจะหมด เหยื่อเนี่ย เออครับใส่เองบ้างใช้เอง
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าว
นั่งอึนเลย
ไม่ใช่ โธ่ โหส่งปากเลยไอ้เหี้ย นี่ครับปลานิล ใส่สวยๆเลย เต็มสองข้อนะครับ
คันนี้อยู่นี้แหละไม่ต้องทำ ปั๊บ
โยนลงน้ำไปเลยไอ้คิดวิวอ่ะ
ลง ปั๊ม ทหารป่าตะเพียนตึงมือว่ะ
ไม่เอา
อาหารกูลงทางเลย
คือ ไม่ได้เอาไปกินอะไรแล้วแต่มันตึงดิ
นี่ได้ตั้งใหม่ไว้หรือว่าระดับที่ผมตั้งไว้
ตอก จมอ่อนชึกโดนอีกแล้ว
ถอด
โอ้ยใสงาม
เฮ้ยทิ้งเซฟดิเอาหน่อย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง สายคอแข็ง
ตัวเดี๋ยวแปะไอ้เหี้ยตายก็ยังไม่ได้
เจมไม่เอาแล้วอ่ะ
โหเขาวิ่งหน่อยดิอยากช้อน
เนี่ยช้อน ไอเนี่ยช้อนเสร็จแล้วก็ใส่ไปในบิ๊กมันแล้ว
นี่เลย
โอ้โหเบียร์เข้าจริง
ตัวนี้ไม่เล็กนะจ๊ะ สายงานป่าส้ม
เฮ้ยขัดทุน 600แปะ แปะ
เบ็ดจะขาดเอาไปเสียวให้
อย่าไปน้อยหน้าดิอย่าไปน้อยหน้าดิ
เฮ้ย
ไม่หนินซิงวิ่งกว่าไปแล้ว
ไม่น้อยหน้าดิครับ
ที่ เราไป
เอา ไม้ช้อน ไม้ช้อน โอ้โหแดงไปสองตัวด้วย ดูแดงไปสองตัว ดูแดงไปสองตัวเลยไอ้เหี้ย
จับ
อยู่จริงไอ้เหี้ย
โหลครับพี่ก๊อฟ โอ้ยวัดถ่ายวีโออยู่ที่ท่าม่วงพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟส่งที่อยู่มาแล้วกันเดี๋ยวบัสส่งให้มันค่าส่งมา19 บาทเองพี่ก๊อฟเดี๋ยวส่งให้ภายในวัน ครับครับครับ นี่ตะเพียน
นี่เลยปลาตะเพียน เพียนซิงวิ่งขวาปื๊ดปื๊ด
อันนี้
นี่ปลานิลซิ่งวิ่งซ้าย ตัวไซส์สวยๆกันเลย
แล้วลูกต้องลุก
นี่ครับ
นี่ครับปลานิลหนึ่งแต้มสวยๆ มาก่อน กูนานๆมาทีนะเนี่ย
ดึงกลับมาหน่อย อีกนิด นั่นเชี่ย
ตอก ถอน
ตัดซี่ลอยแล้ว
สับ ตามสูตรเรียบร้อยปลาตะเพียนบินได้ นี่เลยครับวันนี้ก็ใช้ ตัวเบ็ดตูดแบนมารุโตะครับ 0.8 ใช้งานดีจริงครับคมแข็ง ไม่แพ้แบรนด์ดังแน่นอน จัดไป
ไปขันนะทุนแพ้ทุนมีด้วย ลำปังนะ
เอาเว้ย
เอาทุนช่วยไอ้นินใหญ่ก็ถอดแล้ว โอ้ของจริง
ไม่ใช่3 ขีดมาตัวนี้มา ดูจากน้ำห่างแล้ว
โอ้แม่งน้ำใจแห้งเหือดตะวิ่ง โอ้โหตาย มีด้วยช้อนเลยช้อนเลย
ยิงเข้าไปให้ปลาตกใจปลากลัว ก็ไม่ได้มาเกเรสิ
นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยครับ นี่ก็เอาคันยามาโต้ฟิตโบลิมิเต็ดครับมาตกสปิวครับ ตัวเบ็ด มารุโตะ ตูดแบนนะครับเบอร์6ครับ คมแข็งครับคันก็เซน ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ
คนนะเขามีเบอร์ให้มาเอาได้เลย
เหรอ
ที่นี่เลย
เนี่ยบอกนี้ โตแล้วเนี่ยถอดแล้ว ไปแล้ว
โอ้ขันลั่นเลยนึง
ไอ้เหี้ยได้ไงไอ้สัส นี่ครับ
ร้านไหนรับซื้อ
ปลานิลครับ
มัทฉา
ประมาณ 2-3 ขีดครับสวยๆเลย ก็พื้นที่ถ่ายทำออกลำบากนิดนึงนะครับ
ไม่ยืดตัวให้ดิ
มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนี่ครับ
ใช้ร้านที่ขายกุ้งอ่ะ
ลงเลย เอาเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยทุนนอนถอนวัดดิ โธ่ ตัวสวย ครับตึงแต้มท้ายสวยๆ โอเคครับ เขียวยังเข้าตาเนี่ยจับมาอยู่ไม่ต้องมี
เออเฮียมึงซื้อแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องโฆษณามากเลยไอ้เหี้ย
สับฟับเรียบร้อย
ไม่ไหวใจมาต้มยื
เรียบร้อยนะจ๊ะ
้อให้แล้ว
ปลาบินปลาบิน ทรงหอก โอเค
เฮ้ยมึงก็วัดให้กูดิคุย
ร้องจ่า หมดด้วยเนี่ย ไม่มีแล้ว
ตอกถอนถอน
ถอนแล้ว
ฟับโดนดิ โดนดิครับ
เฮ้ยตัวใหญ่แน่นิน
เพียนเพียน
เป็นใหญ่ โอ้เขียนเข้าอย่างนี้
เพียน ใส่งานปลาส้มครับ เรียบร้อย โดนแน่นอน นี่เลย
กูว่าเอากระชังมาไว้ตรงไอ้หีเนี่ย
<laughs> หูย short body
โอ้นี่ซับบอดี้ดีเนี่ย
ไอ้สัตว์ช็อตทุกตัวไอ้เหี้ย
ได้เป็นพันนะเนี่ย
เรียบร้อยครับ short body เลยครับ นี่เลยเพียนขาวครับ short body
แรกถอดเลยตัวนี้ตอนไม่ทัน
สวยๆเล็กนะน้องท้องนะจ๊ะ จัด
เยอะอะ
ร้องเป็นไงจัดโอเค
ใจร้ายใจดำเกิน
โอ้ยแค่นี้ก็พอถ่ายวีดีโอก่อน
สวิงอยู่ไหนเนาะ
เอาเลย
โอ้ยขอบหน้าทิม เรียบร้อยครับปลานิลไซส์สวยอีกหนึ่งตัว โอเคครับสุดยอดครับ
เขาท้องเหรอ คือสภาพ
ปลานิลนะครับ เข้าป่าครับตัวนี้ นะครับ
โบ้มา เรียบร้อยครับเจ๊
ปลาใหญ่เลยครับ ไซส์5-6 ขีดได้ครับตัวนี้ปลานิล คันยามาโต้ฟิตโบนะครับตัวเบ็ด บรูโต บอเหมาครับวันนี้80 บาทครับ สวยงามนะครับ ชมภาพนิ่งครับ ใช่ภาพนิ่ง โอ้ยเข้าลุ่มมันแม่งไม่กิน
เออ อุ้ย
ไม่ได้นะ แล้วไม่ทิ้งนะ
อุ้ยบอกแล้ว
เฮ้ย
อะไร เอ็มวิ่งสายมือ นี่บน เอาเฮ้ย ไปได้ตามไปก่อน
มาแล้วมาแล้ว
โดนเรื่องเนาะ
คิดบนนะฮะ
โดนนะครับตัวเตรียมจบร้านลีครับโอ้ยเวีย
เราจะ โอ้ยทำมาดีดิ
นตัวแรกนะครับ
ทำมาดีดิ ช็อตนี่ อ้าวไหมเออเฮ้ย
เฮ้ยวิ่ง
วิ่งวิ่ง รู้
เอา
มาครึ่งวันป่าไม่ได้ก็ไม่ประกอบสวิงครับ
มาเปลี่ยนไซส์อ้วนๆเลย คันเนโตฟิตโบน
เอา
ครับ
ขึ้นเดี๋ยวลึก
ถอดบนนั่งกูนะเฮีย ขี้ไปแล้วไงเฮีย
โดน
ชิบหาย
เขาบอกแล้วว่าอย่าจับปลาซ่องมือ
ฟิตบน วิ่งอยู่นู้นไม่ต้องหันมองดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เวลาเอาจริงว่ะ โอ้โหแรงดีไปนะ
ลูกกุ้งแม่งปลานิลแดก
ไอ้เหี้ยอันนี้ ปลานิลซิ่งวิ่งซ้ายเหมือนเดิมครับไลฟ์สวย
ไปอีกแล้ว ลอกไปลอก
โอ้ รู้สึกโอ้เกม พี่ ปลาหลวม
หนึ่งแต้มไม่สวยครับ เกี่ยวก้าว เฮ้ย
ตอกถอน แม่งเขียนล้วนๆ เบ็ดมารุโตะ วัดเดอะชึกเดอะชึก
โอ้โหข้ามโอเป้
นี่เลยครับตัวเบ็ดมารุโตะครับ วัดชึกวัดชึกคมแข็ง
ต่อเนื่องครับ น้ำบุ๋ยน้ำบุ๋ย
นี่
เออ แป๊บนึงอันนี้กัน ปัดพันที่ผ่านมาแล้ว
โยนโทรศัพท์น้ำก่อน
เออได้ เออ
ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ไปเร็ว
หนึ่งแต้มสวย เต็มสองคอนะครับวันนี้สองคอเลย
เฮ้ยไม่เอา ไม่พลาดพิงนี่ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก็ว่าบ่อเขามีระยะเวลาการตกก็คือ8โมงถึง5โมงเย็นตอนนี้ก็น่าจะ5โมงเย็นแล้วครับวันนี้ผลประกอบการของเราก็ ปลานิลปลาตะเพียนหลักๆครับ ก็มีอยู่2ชนิดที่กินถือว่า กินเรื่อยๆครับ ของวันนี้ก็แต่ระยะกินไม่ไกลจากฝั่งมากครับ ถ้าเป็นในการเราตกประเภทของชิงหลิวเนี่ยก็มา2เมตร2เมตร 7 2เมตร7นะครับ
ไม่เจ็ด 36ก็มีเรื่อยๆดีหน่อยัตัวดี
36ก็พอได้ครับ แต่เรื่อยๆก็อาจจะต วดีหน่อย แต่ว่าช้านิดนึง ถ้าเจ้าไวๆก็มา2.7แล้วก็ สปิวชิงหลิวกินหมดครับ ตรงนี้ก็หลักๆแถวเขตเนี้ย เขาจะใช้คันไม้ไผ่ตกกับใช้กุ้งครับกุ้งฝอยตกก็กินดีหน่อย นะครับ ก็ขนมปังพวกหัวเชื้อกินไอ
กิน
เหยื่อสูตร
อ่ากิน
ก็กินเรื่อยๆนะครับ ก็ผลประกอบการของเราวันนี้ก็น่าจะตกประมาณสัก20 กว่าตัว30ไม่ถึงวะราวๆนั้นประมาณนั้น
ในราวๆนั้นครับประมาณ30กว่าตัว
ก็
ก็มีไซส์สวยๆอยู่
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube ของเราด้วย Mohok Fishing Channel นะครับ ก็เดี๋ยว EP ต่อไปเราไปตกปลาที่ไหนก็ฝากกด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยว่า เพื่อติดตามว่าคลิปใหม่ๆลงจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้เร็ว
เก็บพวกดีอะ
รบที่หน่อยลูก